ฮัลโหลครับพบกับเกม ก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะครับ นี่เราจะมาเล่นด่านนี้มั่ง คือ นี่ ทุมดุนดูดูดู ดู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 นี่ตัวผม นี่ใช้พายุก่อน โอ้ย มันชอบใช้พายุเยอะจังวะ งั้นก็ไม่ใช้พายุละ ใช้นี้ก็พอ เอ้ย ยิงชิวตุ่ม ซุม มันจัด ใช้พายุแม่ง เรา จะ ใช้พายุต่อรองกับมัน อุ้ยมันใช้อะไรวะ อาระเบิดคือ คนนั้นนี่เองดิอุ้ยไปไม่ถึง แย่แล้ว ไปไม่ถึงอ่ะ เสร็จ ใช้นี่แม่ง วิ โอ้ วิโดนกูโดนกูเว้ย เร็วดิวะ อืม โดนกูมั่งอีก ไม่โดนเลยเว้ย ออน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  เอากูไปกินเฮ้ย เฮ้ยโดนมั่งเลยอุ้ยตุ่ม เกือบสวยครับ โอ้ยเล่นของสอง เล่นของสิ่งนี้ เคย เจอโซ โซปเตอร์อุ้ยเอ้ายิงไปทางไหนเลยจ๊ะ ฮ่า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 ยิงไปทางไหนก็ไม่รู้ เป็นพายุแน่ ฮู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  ฮู อุ้ยกูบอ้า กู กูบะกูบ ชุบ ชุบ ชุบโอ้ ไม่ เออลงห้องตัวเองครับ ตังค์ มีสามพัน ฝ่า สามพันหนึ่งร้อยสิบสองบาทอันนี้ก็หมดไปแล้วผมสุ่ม โอ๊ยวางมาตรงนี้ทำไมวะ โอ๊ยแย่แล้ว เอ้ยเอ้ายิงไปทางไหนวะ เอ้าเอ้าเอ้าโอ๊ย เอ้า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 อุ้ยเหี้ยแล้ว เจอกู โอ้ จะล้างแค้นมึง เหี้ยเลเซอร์ ไม่นะปุ่มเลเซอร์กลางเว้ย อุ้ยไม่โดน เจแล้ว เซ็งไก่ ไม่ยอม ไม่ยอมมันต้องโดนไอ้นี่ เฮีย เอานี่ไป อยากตาย กูเลื่อยตัวหลังก็เลยแหละ โอ้ยมีโดดมีโดดใช่ไหม มีโดดใช่ไหม มีโดดใช่ไหม มีโดดเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮีย อะไรวะ กูใช้เรื่อยนะ ไอ้สัตว์อยู่ที่สามเลย เอ้ยแพ้แล้ว เออ อืม อืม พาร์ทนี้ให้เป็นผิดพลาดอันใหญ่หลวง เย้ ได้ได้อย่างนี้แล้วมาสุ่มกัน เราจะได้ของอะไรเราจะได้ของอะไรอ้าวได้อีกอันนึง ได้ของอะไรเราจะได้ของอะไร ของโหดครับได้สามอันด้วยเย้ ได้พายุสามอันนะครับ เดี๋ยวจะได้อะไรได้ของกาครับเฮ้บ๊ายบายวู้ฮู้